เราได้เป็นฝ่ายบุกใช่ไหมเนี่ยโอ้โห sniper เล่นไม่ได้นะ เอาดิโอ้โห ฝ่ายบุกสุดเดือด ยึดจุดเดียวจะยึดได้ไหม เป็นปืนกลนะ มาดูครับ ไอ้เจ้าปืนกระบอกนี้จุกทองเรา สามารถพิชิตได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เราจะเอาบุกกระหน่ำแบบ ลุยไปเลยนะ <coughs> เพื่อเราเอาป้อมปืนไป ไล่ไปโดนมานัดนึงนะ เอาไงดีวะ เอาไงดีเอาไงดี รถถังมันอยู่ด้านในด้วย จังหวะลวงไม่ได้วะ เอาไงดีวะ เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ากดโดนอะไรเนี่ย กดโดนปุ่มอะไรไม่รู้เมื่อกี้ เอาเพื่อนเรา ลงควันไว้ ก็ดีนะเพื่อน โอเค ไม่ทัน เอาวะ ไม่โผล่มาเลยเว้ย <coughs> เดี๋ยวไล่เข้าไป ไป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  เอาไม่ใช่ ชุบไงเพื่อนเอ้ย เอ้ย เข้าหัวนะ ไม่เข้าไม่เข้าหัว โดนตัว ค่อยล้วไปเพื่อน นิดเดียวเอง หลบแล้วเหรอ เอาเพื่อนเราโห แม่งเอ้ยนิดเดียวเองไม่ขาด ไป เพื่อนระวัง เข้าไปยัดไป ไปเข้าไปเข้าไป
There! Enemy tank!
ไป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 
Hostile tank up ahead!
โอ้โหไม่มีใครยิง กระหน่ำมาดิ
Medic!
ถ้าบุกหน้าบุกหลังได้แจ่มเลย เพื่อนเดี๋ยวผม mark ให้เดี๋ยวผม mark ให้
I'm hurt!
มันมีตัวหนึ่ง mark ไว้ mark ไว้เดี๋ยวให้เพื่อนจัดการ โอเคสวย เอาให้แตกเอาให้แตกเพื่อน รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย ไล่มาเฮ้ยด้านข้าง เยียบเลย ตามมาใช่ไหม แหลกแหลก แม่งเอ้ยแหลกเฉย แอบนี่ก่อน <coughs> ไว้
Watch over there!
ไว้ โคตรเดือด ตัวเหลือตับเบ็ดเอง ถังแตกผาละ เพื่อระวัง ด้านหน้าเรามีตัวเนี่ย รถถังมันยิงยัด แม่งเอ้ยกระสุนหมด กระหน่ำไม่ทัน เสียดายว่ะ
Someone get me out of here!
เกิดมาเกิดมา <coughs> ชุบเพื่อนไม่ได้ด้วย เข้าไปกระหน่ำเหมือนเดิม ไป ต้องบุกหลายๆทางหน่อย มันเล่นสไนกันนะ โอ้โหยิงปาดไม่ทัน เพื่อน แม่งเออไม่มีใคร อ้าวโดนระเบิดด้วยเป็นไง โอ้โหตบน้ำหน้า
Medic! Medic!
แม่งโดนระเบิดด้วยวะ แต่ไม่ต้อง
I need help! Please!
ระเบิดที่เราปาไปนี่คือมันช้ามากเลยนะ ต้องบุกไปไล่แถบ เอาไงเดียว เอาสะพายก่อนแล้วกัน มันก็ยังสายยิงกันมานะ รถถัง ว่า เป็นระบบปืนเคาะ เช็คฝั่งนี้ก่อน เอาชัวร์ชัวร์ เอาหัวนัดหนึ่ง เขาไม่ให้ เขาไม่ให้เพื่อน ตัว อะไรวะแอบเหรอ โดนหัวนะ โดนหัวนะ เห็นระเบิดไป
Take this!
โดนด้วย แล้วว่าตรงนี้ไม่ตัว โอ้นิดเดียวเองแม่งเอ้ยเดินบนหิน เดินไปเดินมาบนหิน
I'm hit! Somebody help!
มาเกิดใหม่ ทำไมเราทีมเรามีแค่นี้วะเนี่ย <coughs> เกิดใหม่ก่อน เอา supply ก่อน supply มาแน่ บุกต่อเหมือนเดิม เพิ่มความมัน มุมเดิมจะมีตัวไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าอยู่ปะนะ เดี๋ยวขับให้เพื่อนหน่อยแล้วกัน นิดเดียวเอง ไม่ดองเลยโดนหัวไปนัดหนึ่ง เฮ้ยรถถัง ดันกูออกมามือ
Have a look here.
เพื่อน ได้ปะได้อยู่นะ ชิบหายแล้ว เก็บหมดเลย แล้วก็เนบกัน เพื่อนระวังไว้ <coughs> ลงเนินต่ำหน่อยแล้วกัน โอเคค่อยๆไล่เนินต่ำมัน
Watch there!
มาร์กไว้มาร์กไว้ เพื่อนช่วยหน่อยเว้ย สวย
Look over there!
แม่งเอ้ย เพื่อน แม่งเอ้ยไม่มีตัวนี่ ไม่มีตัวแบบ มาปาด ไปลุยต่อ มัน ทีมฝั่งนี้มันไม่มีแล้วไง มีคนวางมาร์กไว้ตรงนี้เลยนะ เอาดีวะ มาเกิดในรถถังแล้วกัน เพื่อนทิ้งรถถังละรถถังละพังเหรอ มีตัวคอยไล่ล้วงเลยนะ เพื่อน ถอยถอยถอย ว่าแล้ว ไม่ถอย โอ้โหมุม แม่งเอ้ยเจ็บเลย
Grenade going out!
แม่งเจ็บไปดิไฟไหม้ แม่งเอ้ย ต้นหัว ไม่ขาด น่าเชื่อทิศไปนะ ไปบุกไป ไป โอเค2จุดละ
Good job. The sector is now under our control.
ไงลากไม่ค่อยได้ไม่ค่อยดองเลยเว้ย
Clear the sector of enemy threat.
หลบไปได้ อันไหน ไป เหลือหนึ่ง ปอมปึ้งพังหมด
There are no further threats within
กระหลองกระสุนไม่มีมี24นัด <coughs> โคตรน้อย
Continue the assault. Move to the next sector.
หน่วยทัพพายอยู่ไหนเนี่ย RPG ก็ไม่ได้เติม ตอนนี้หน่วยทัพพายอยู่ไหนจ๊ะ หน่วยทัพพายอยู่ไหนจ๊ะ ขาดของอย่างขนาดหนัก ขาดกระสุน กระสุนได้ดีเพื่อน ไม่ได้เหรอมันเป็นหน่วย ล้างกระสุนหรือไงเนี่ยอยากได้กระสุนวะ เพื่อน กระสุนอยู่ไหน ไม่โดน ไม่โดนไหม เดี๋ยวกระสุนอยู่ไหน เดี๋ยวกระสุน ไม่ใช่อีก ศูนย์อ่ะ โหลศูนย์ โอเคขอบคุณมาก ยิงไม่โดนเลย ไป เร็ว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  จะเจาะกำแพงแล้ว เร็วเร็วเร็ว
Enemy tank up ahead!
แม่งเอ้ย เราขอไก่วะ ดีวะ แม่งเอ้ย ไปหมาให้เพื่อนไม่ได้ด้วย เอาไงดี ไงดีวะ เพื่อนลงก็ลงมาไม่ได้ด้วย
Watch that tank there!
หมอบก่อนแล้วกัน เพื่อนมาร์กไว้อยู่ มีตัวจะปีนนะ มันจะมีตัวจะปีนว่ะ ผมโดนแน่ๆ มีการล้วงจะปีนด้วยนะ เพื่อนอยู่ไหนวะ ไม่ยอมบุกเข้ามาสักที โอเคมาละ <coughs> สวยเพื่อน แตกหมด สวย เพื่อนเข้ามาเลยเพื่อนเร็ว ระเบิดรถถังให้แล้ว เฮ้ยนี่อะไรอ่ะเดี๋ยว เร็ว เรามาไกลหน่อย ที่เราทำได้สวยจัดเลยอ่ะ นี่เราต้องเข้าไป ในจุด A นะครับ ปัญหา เอาเดี๋ยวต้องวิ่งเปิดเยอะหน่อยอ่ะ ไม่เข้ารูอีก แต่ยังจัด ขึ้นไป เข้าไป
Watch over there!
หมอแวะ <coughs> หมอแวะหมอแวะ หลัง เดี๋ยวดิเพื่อนเข้ามาเข้ามา เร็ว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  ดักปาดอยู่ เร็ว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  เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า พยายามค้ำหลังไว้ด้วย โอ้โหเพื่อน เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเพื่อน เร็วเร็วเร็ว โอ้เพื่อนเร็วเร็วโอ้โหเพื่อน เร็ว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  เข้ามาเอาให้ได้ด่วนเลยด่วนเลย เพื่อนชุบหน่อยดิ อย่าเพิ่งไปยัดกันชุบก่อน เร็วชุบผมก่อนเร็วเร็ว โอเคขอบคุณมาก ได้2 จุดแล้ว
Clear the sector of all enemy combatants.
อยากเข้าไป อยู่ในรูแน่นอน ในรูอ่ะเตรียมตัวโดนดักได้เลย ไปไปไป วิ่งเข้าไป
Danger! Over there!
ไป
Be aware, the sector is now secure.
ไปฝึกก่อนละ
Attention all squads. Move into the next sector.
ไม่โดน สวย เร็วๆเติมตุนก่อนจ้า เพื่อน รูไหนวะเนี่ย งงรูมาก ปืน ไป โอ้โหระเบิดจากไหนเนี่ย ยังเดือดระเบิด เอามาลงฝั่งนี้กันหมดเลยเว้ย มันโดนโยนย้อนหลังด้วยเหรอ พยายามยิงไล่ฝั่งนี้นะ เปิดมายะ เราฝั่งนี้ก่อน มุฟล่างก่อน จะเข้าเอไปแล้ววะ เอาไงดี ค่อยๆมูฟ ค่อยๆมูฟได้ไหม อยากตัดตรงนี้ว่ะ เอาไงดีวะ มีตัวปะ ไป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  โอ้หลัง หลังก็มี มาเพื่อน เร็ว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  เร็วเพื่อน หมอบไว้หมอบไว้ เอาบีเอาบี แม่งเอ้ยมีตัวมา แม่ง โอ้มันจะมันรู้ครับเพราะมุมแอบมุมเดียว คือไม่มีตัวบุกอ่ะเพื่อนเราก็ไม่มา มาตัวเดียว ทำได้แค่เนียนอยู่แค่เนี้ย โอ้โหยิงไม่ต้องได้ไงวะ ยิงไม่ต้องได้ยังไงถามคดี
Someone get me out of here!
โดนล้อมบาเลยเว้ย มันพยายามไล่ยัดกันเว้ย เอาระเบิดดักเนี่ยนะ ถ้าที่ผมเห็นเนี่ย มาเกิด A ก่อน เกิด A แล้วก็ไล่โถมเลย ไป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 
Able is now under our control.
เอาของหน่อย
Throwing a grenade!
เพื่อนกูโดนเฉย
You can move, soldier!
ต้องทุบก่อน เพื่อนๆค่อยๆไปเว้ย มันปีนไม่ได้ประเด็น เดี๋ยวได้ปะ ทางปีมันน้อยมาก เปิดรู้ไป ซ้ำ ตึก ไม่ดูวะ
Have a look here.
บุกล้วงได้ไหม ไม่ไง บุกล้วงก็ล้วงไม่ได้ โอ้โหลงหนักจัด โทษทีเพื่อน ขอรู้หน่อยเพื่อน ยิงไปเพื่อนกูเอง ไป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  ยัดเอเลย ไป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  ไปเพื่อนเร็วๆ ไปไปยัดยัดยัดติดหาเลยวะ โอ้โห ยัดไม่ทันได้ไงวะ โคตรมันนะครับถึงแม้จะเป็นแมปที่แบบทุลักทุเลก็ตามนะฮะ